เธอชื่ออะไร
ไม่บอกค่ะ
สภาเธอชื่ออะไร
หนูไม่บอกค่ะ
ไม่ได้เธอชื่ออะไรเธอต้องบอกก่อน
ไม่บอกค่ะหนูบอกพี่ไม่ได้หรอก
ไม่
ไม่
ความหมายเขาไม่ได้ชอบกูไง
ไม่อะไร
ไม่ใช่
นายนาย
เขาจะแพ้เฮียเอาแล้วงอนไอ้เหี้ย
นาย นายอะไรจะตายนายอะไร
งอนเย็ดโดงอน
พี่พาโบ พี่พาโบ พี่
ไอ้เดี๋ยวขึ้นรถ
โตบอกมาเลยโตพี่อยากรู้แล้ว
ทำแบบทุกอย่างเพื่อเฮียเลยฮะแต่เขาไม่กล้าบอกฮะเขาขี้เขินครับคือทำ copper เห็นเฮียไม่มี copper ส่งเขาก็ทำ copper
พี่ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่ได้เป็นอะไร ร้องไห้ทำไม
ไม่มีใครร้องไห้ครับ
จริงป่ะครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ พี่อะไรกระเป๋าอะไรครับพี่น่าจะหิวครับ ขอบคุณนะครับพี่สำหรับกำลังใจ